ด้านนี้ค่ะ มี mock up ให้เห็นด้วยกันทั้งหมด สาม สูตรนะคะ สูตรแรกเลยสีแดงด้านนี้ Confidence ค่ะ มีสารสกัดจากกราวเครือ และทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น เสริมความมั่นใจให้แก่เพศชายค่ะ รวมไปถึงสูตรสีส้มนะคะ ทางด้านนี้ค่ะสำหรับ Anti Bacteria นะคะ สารสกัดหญ้าหางม้าและเศษนั่นเอง ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย และลดกลิ่นเหงื่อค่ะ รวมไปถึงสูตรสุดท้ายนะคะ สีฟ้าค่ะ นั่นก็คือสูตร Clearly ที่มีสารสกัดจากชะเอมเทศ และเผยผิวกระจ่างใสและดูสุขภาพดีค่ะ ซึ่งต้องขอบอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม สูตรนี้ค่ะ ได้ใช้ส่วนผสมที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ การันตีความปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญได้รับการการันตีมาตรฐานการผลิตระดับ จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง รวมไปถึงผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาค่ะ ต้องถามว่าตัว C Genital Cleansing เนี่ยค่ะ มีจุดเด่นแล้วก็จุดขายยังไงบ้างคะ
อ่าอย่างที่เห็นเลยนะครับ อย่างแรกไอสิ่งที่เราทำมาเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมมันดูเท่นะครับ เราต้องการให้มันอยู่ในใจผู้ชายทุกคนนะครับ ผมสร้างผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมากับทีมงานทุกคน เราไม่ได้มองว่าผู้ชายมีปัญหา แต่เรามองว่าผู้ชายควรจะมีเสน่ห์มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับเรามองว่าผลิตภัณฑ์
อืม
C Genital Cleansing เราไม่ได้ขายให้กับผู้ชายที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นผู้ชายที่หยิบ C Genital Cleansing ไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนั้นมีกลิ่นอับหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ แต่เรามองว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเองได้อย่างดี
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะครับ จริงๆแล้วความสะอาดเนี่ยถ้าอยู่กับคนทุกคนแล้ว ผมมองว่าความมีเสน่ห์มันเกิดขึ้นมาได้เองจริง ๆ เหมือนกันนะครับตรงนั้น
อื มค่ะ
ผมจะฝากก็คืออย่างนี้ครับว่าผู้ชายยุคใหม่นี้ต้องความความมั่นใจสูง เพราะเราจะต้องมีหน้าที่การงานซึ่งมีการแข่งขันสูงอะไรต่างๆบุคลิกภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
และบุคลิกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความสะอาดครับ
ค่ะ
ถ้าผู้ชายมีความรู้สึกว่าตัวเองมีความสะอาดในทุกจุดนะครับในทุกจุดตั้งแต่หน้านะครับผมนะครับจุดซ่อนเร้นหรือว่าบริเวณวงแขนอะไรทั้งหลายเนี่ยพอเขามีความรู้สึกว่าสะอาดเนี่ยนะครับ เขาจะมั่นใจที่จะเดินเข้าสังคมเขาจะมั่นใจที่จะไปติดต่อคนโน้นคนนี้และเราก็ต้องทราบครับว่าการติดต่อในการตามองตาและไปเจอกันเนี่ย
ค่ะ
ผลสำเร็จของธุรกิจผลสำเร็จทั้งหลายเนี่ยมันมากเยอะแยะมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นความมั่นใจก็จะทำให้เขาสามารถชนะผู้ชายคนที่ไม่กล้าเดินไปหาใครเพราะว่าตรงนั้นก็คันตรงนี้ก็คันตรงนั้นก็ไม่ค่อยจะสะดวกมันมันมันเสียอารมณ์ไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นความมั่นใจครับที่อยากจะฝากคุณผู้ชายว่าความสะอาดเนี่ยไปกับความมั่นใจอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อยากจะบอกเลยว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเรายังดูแลตัวเองเลย จุดซ่อนเร้นของเราเรายังดูแลตัวเองเลย แล้วแบบอย่างกับแฟนเราอย่างเงี้ยมันการดูแลให้แฟนเราสะอาดนั่นคือเราก็สะอาดด้วย เพราะฉะนั้นมันเหมือนซื้อให้เขาก็เหมือนกับการที่เราดูแลตัวเองด้วยอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นคือในเมื่อมันมีสินค้าออกมาที่ตอบโจทย์แบบนี้ กลิ่นหอม อันนี้ confirm ค่ะ <laughs> กลิ่นหอมแล้วก็ฟองโฟมนุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากจริงก็ลองซื้อกลับไปให้คนที่บ้านลองใช้ดูนะคะดีจริง
ใช่